สอศักยนต์ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP แห่งแรกของจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์บริการตกแต่งรถตู้ VIP มาตรฐานและใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี มีให้คุณเลือกทั้งชุด VIP และชุดประหยัดด้วยช่างที่มีความเชี่ยวชาญ ประสบการณ์ยาวนานกว่า 20 ปี มีบริการหลังการขายที่จะทำให้คุณวางใจได้ สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่ 3 แยกทุ่งศรีเมือง ตรงข้ามศาลแขวง สาขา 2 ก่อนถึง 4 แยกทางไปเรือนจำ สอบถามคุณแอร์ โทร 080 002 5465 หรือ 045 241 219
วันนี้ช่างน้อยช่างใหญ่ชอบใจ ยิ่งคนที่กำลังคิดจะสร้างบ้านหรือเจ้าของโครงการ มั่นใจในมาตรฐานสินค้า ถ้ามาใช้บริการที่เมืองวัสดุ เมืองวัสดุ ศูนย์บริการและจำหน่ายสินค้าวัสดุก่อสร้างครบวงจร สินค้ามาตรฐานของ SCG คอตโต้หลังคาเหล็กไลออน สวยทนติดตั้งง่าย ประตูม้วนบานเลื่อนบานสวิง ตะแกรงไวเม็ดเหล็กคานไวแฟรงและสุขภัณฑ์ห้องน้ำกระเบื้องปูพื้นมุงหลังคา สีทาบ้าน พร้อมวัสดุก่อสร้างอย่างอื่นครบวงจร คิดจะสร้างบ้านคิดถึงเรา เมืองวัสดุ 208 หมู่ 9 ตำบลหนองกินเพล อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมืองวัสดุหาง่ายๆ ตั้งอยู่ติดถนนสายวารินศรีสะเกษโทร 045 208 500
ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ๆที่นี่ True Big Buy ชยางกูล Big Buy รับชำระฟรีสำหรับค่าโทรศัพท์ True Move True Online และ True Vision และพิเศษสุด ค่าน้ำค่าไฟ โทรศัพท์ TOT บัตรเครดิต KTC UOB BBA EON Easy Buy ประกันภัย ประกันชีวิต และอื่นๆ แค่บิลละ 5 บาท ต้องตากแดดทำไม ไกลก็ไกล จ่ายใกล้ๆที่นี่ True Big Buy ชยางกูล
ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ประสิทธิภาพเหนือกว่าด้วยน้ำมันตัวใหม่ไฮดีเซล น้ำมันประสิทธิภาพสูง ราคาเบา สะดวกสบายด้วยร้านมินิมาร์ทสะดวกซื้อ ร้านกาแฟอินทนิน ที่มีกลิ่นหอมละมุนละไม รสชาตินิ่มนวล ด้วยสูตรเฉพาะของอินทนิน ร้านคาแคร์ที่พิเศษด้วยระบบเคลือบสีฟิล์มแก้วแท้ๆจากแม็กไกวส์ปั๊มบางจากแจ้งสนิท ปั๊มน้ำมันครบวงจร พลังงานสะอาดที่ยั่งยืน ตั้งอยู่ถนนแจ้งสนิท ใกล้โรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์เปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง
ตอนนี้คุณ
คุณกฤษกร
กฤษกรนะฮะศิลารักษ์นะครับมาอยู่ในสายแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนของสมัชชาคนจนนะครับของจังหวัดอุบลราชธานีสวัสดีครับคุณกฤษกรครับ
ครับ สวัสดีครับ
คุณกฤษกรครับ
ครับ เห็น
รวบรวมฮะกำลัง
วันที่7มกราคม
ฮะ
คุณกฤษกรไปที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมครับ
ครับครับ
ครับมีอะไรรายงานบ้างครับเกี่ยวกับเรื่องของการยื่นข้อเสนอในการ ดำเนินการก่อสร้าง
ไปทำอะไรที่นั่นล่ะครับคุณกฤษกรครับ
ครับ ครับ
คือเมื่อวันที่ 7ที่ผ่านมานี้ทาง กรมทรัพยากรน้ำนะครับในฐานะเลขาธิการ
ครับ
คณะกรรมการลุ่มน้ำโขงนะครับ ก็จัดเวทีรับฟังความเห็นเกี่ยวกับเขื่อนดอนสะโฮงที่สปป.ลาว
ครับ
ทีนี้ความสำคัญของเวทีวันที่ 7 ก็คือว่ามันเป็นเวทีสุดท้ายก่อนที่ประเทศไทยจะรวบรวมข้อเสนอว่าความเห็นของประเทศไทย
อืม
ซึ่งก่อนหน้านั้นมีการจัดไปแล้ว 5 เวที
อืมอืม
ครับ
เวทีวันที่ 7 ก็คือเวทีที่ 6 ที่เป็นครั้งสุดท้าย ก็จะประมวลทั้งหมดนี้เสนอต่อสปป.ลาวว่า
ครับ
ประชาชนและก็รัฐบาลไทยมีความเห็นยังไงต่อการสร้างเขื่อนดอนสะโฮง
ครับ
ซึ่งทางส่วนของพวกผมก็ไปแสดงจุดยืนนะครับ
อืม
ว่าเราไม่เห็นด้วย
ฮะ
ครับ เราขอให้รัฐบาลไทยนี้แสดงท่าทีให้คัดค้านการสร้างเขื่อนที่สปป.ลาว
ครับ
ครับ
5เวทีนี้เราไปทั้ง5เวทีเลยไหมครับ
5 เวทีเขาจัดกระจายกันครับ ครั้งแรกจัดที่อุบลช่วงเดือนพฤศจิกาที่ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมราช
ครับ
ครับ
อุบล เวทีที่อุบลนี้พวกเราไป นี่เวทีที่2ที่จัดที่มุกดาหารนี่เขาไม่ได้เชิญ
อืม
นี้เราก็พยายามไป แต่เขาก็ปิดเวทีเขาจัดแค่ครึ่งวันแล้วเขาก็ปิดเวทีนี้เราไปไม่ทัน
ครับครับ
โอ้
เวทีที่3ที่จัดอยู่เชียงราย ก็มีพี่น้องลุ่มน้ำโขงที่เชียงราย ไปคัดค้านกัน300 กว่าคน
อืม ฮะ
ครับ
แต่ก็ทำอะไรไม่ได้มาก เพราะว่าทหารก็มาควบคุมสถานการณ์ไม่
ครับ
<coughs> ให้ทำอะไรได้
อื
ฮะ
ม
แล้วก็เวทีที่4ที่จัดที่หนองคาย
ครับ
พี่น้องก็ไปกันหลายร้อยคนนะครับแต่ก็มี
อืมอืม
อืม
ทหารไปควบคุมอยู่
ครับ
ที่เวทีที่5ที่จัดที่จังหวัดเลย อันนี้ก็พี่น้องไป
ฮะ
300-400 คน
ครับ
ครับ
ก็ไป แสดงจุดยืนคัดค้าน
ครับ
ทุกเวที5เวทีที่ผ่านมานี่ก็โดนประชาชนคัดค้านเวทีครับ แต่ก็ทำไม่ได้มากเพราะเนื่องจากว่าก็จะมีการเอากำลังทหาร
อืม
ฮะ
อืม
ควบคุมโดยอ้างว่าบ้านเมืองอยู่ใน
อืมอืม
ภาวะการใช้กฎหมายพิเศษอยู่
อืม ครับ
ครับ
บ้านก็ยืนยันว่าเราไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองเพราะว่าอันนี้เป็นปัญหาผลกระทบ
อืม
วิถีชีวิต ซึ่งทางทหารก็ผ่อนปลนให้ใช้สิทธิ์ได้อยู่ระดับหนึ่งอยู่ครับ
ครับเห็นบอกมีประเด็นเรื่องของการจัดในค่ายทหารที่กรุงเทพด้วยใช่ไหมครับคุณกฤษกรครับ
ครับ
อันนี้เป็น บรรยากาศสำคัญมากเลยครับ ก็คือเนื่องจากว่าคือเราพยายาม
ฮะฮะ
ทักท้วงกรมน้ำว่าให้ย้ายสถานที่จัด
อืม
เพราะว่าวันที่ 7 ที่ผ่านมานี่ เขาแจ้งให้เราทราบประมาณวันที่ 28 29 ธันวาว่าจะจัดเวทีครั้งที่7ไอ้ครั้งที่ 6 วันที่
ฮะ
7 ที่สโมสรทหารบกทีนี้ไอ้สโมสรทหารบกนี่มันดูแล้วมันก็เป็นทหารนะครับ
ครับ
ก็เลยทำให้วันที่ 7 ที่ผ่านมาเลยทำให้ ชาวบ้านในหลายจังหวัด ไม่สามารถเข้าร่วมได้เพราะเนื่องจากว่า คือแค่จัดที่ต่างจังหวัดก็ยังมีทหารมา พูดง่ายมาควบคุมมาอะไรพวกนี้
มาควบคุมฮะ
แต่พอยิ่งไปจัดในสโมสรทหารบกเลยก็ยิ่งน่ากลัวชาวบ้านก็ไม่ได้ไปเยอะ
ครับ
คนในวันนั้นห้องที่เตรียมไว้คนประมาณ200ครับ แต่ทีนี้มีคนไปจริงๆนี่ประมาณ100ต้นๆซึ่งก็ชัดเจนว่าชาวบ้านก็ไม่ไปเพราะเนื่องจากว่ามันเป็นค่ายทหาร
ครับ
ครับทำไมถึงต้องไม่เอาดอนสะโฮงพูดสั้นๆง่ายๆให้ชาวบ้านเข้าใจได้ไหมครับ
ครับ อา
เขื่อนดอนสะโฮงเขาจะปิดกั้นเส้นทางหลักของปลาที่จะมาจากทะเลสาบเขมรถ้าเขื่อนแห่งนี้สร้างได้ปัญหาผลกระทบจะเกิดขึ้นกับปลาในแม่น้ำโขงและแม่น้ำมูล
อืม อืม
ซึ่งผลกระทบนี้ <coughs> หลับตามองเขื่อนปากมูลครับ100 เท่าของเขื่อนปากมูลครับ
ครับ
อืม
กระทบสิ่งแวดล้อม100 เท่าของเขื่อนปากมูลผมใช้คำว่า100 เท่าเลย
ครับ
เพราะเนื่องจากว่าอันนี้จะเป็นช่องหลักที่ปลาทะเลสาบเขมรจะขึ้นมาได้ปิดช่องนี้ตายเลยครับ
ครับ ครับ
แล้วมันเป็นเรื่องภายในของประเทศลาวเขาไหมครับตรงนี้ครับ
อืม
คงไม่เรียกอย่างนั้นได้ครับเพราะเนื่องจากว่ามันมีข้อตกลงในกลุ่มประเทศ4ประเทศลุ่มน้ำโขงตอนล่างมีไทยลาวเวียดนามแล้วก็
ครับ
กัมพูชา
ครับ
อืม
ว่าถ้าจะมีการพัฒนาแม่น้ำโขงนี่จะต้องเป็นไปอย่างสมบูรณ์และสมดุลและยั่งยืนนั่นหมายความว่าจะต้องได้รับฉันทานุมัติจาก4ประเทศ
อืม ฮะ อืม
ถึงจะสร้างได้
ครับ
ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องภายในของเราเพราะ
อืม
อ๋อฮะ
ว่าผลกระทบจะเกิดขึ้นกับประชาชนชาวไทยและก็อยู่ในพันธกรณีที่4ประเทศจะต้อง
อืมอืม
ตัดสินใจร่วมกัน
ครับครับ
อันนั้นเรามีสิทธิ์ครับเรามีสิทธิ์ที่จะคัดค้านได้เต็มที่
อา
ครับ
ฮะเพราะว่าเมื่อวานนี้มีเพื่อนๆทักท้วงมาว่า
ครับ
ถ้าไทยเราไม่เอาเขื่อนดอนสะโฮงเนี่ยเราจะมีสิทธิ์พูดได้ไหมแสดงว่าอันนี้มีสิทธิ์ได้ใช่ไหมฮะคุณกฤษกรครับครับ
อ๋อมีสิทธิ์ครับตามพันธกรณีครับมีสิทธิ์พูดได้เต็มที่เลยที่สำคัญนะครับตอนนี้ทางกัมพูชาและทางเวียดนามก็คัดค้านแล้วซึ่งเขาอยู่ท้ายเขื่อนด้วยซ้ำไป
ครับ อืม ครับ
อ่า
ฮะ
ตอนนี้เหลือแค่ประเทศไทยนะครับที่ยังไม่มีท่าทีเรื่องนี้ซึ่งเราก็ผิดหวังรัฐบาลไทยอยู่ว่าเอ๊ะทำไมกัมพูชากับเวียดนามเขาก็แสดงจุดยืนไปแล้วทำไมไทยไม่ยอมทำอะไรเลยในขณะที่ไทยก็ถือว่าเป็นประเทศที่เราก็น่าจะให้ความเกรงใจอยู่พอสมควร
ครับ ครับ ครับจุดยืนที่รัฐบาลไทยที่คุณกฤษกรเห็นนี่เป็นท่าทีมีลักษณะยังไงครับคุณกฤษกรครับ
ตอนนี้คือเงียบเลยครับคือเราก็เรียกร้องแล้วเราได้ยื่นหนังสือถึงท่านนายกทั้ง มาตั้งแต่เดือนธันวาที่ผ่านมาก็ยังเงียบอยู่ไม่มีท่าทีใดๆเลยซึ่งเราก็รู้สึกกังวลอยู่กังขาอยู่ต่อท่าทีของไทยแบบนี้
ครับ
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 ยังไงก็ตามแต่ครับวันที่ 14 ที่จะถึงนี้
อืม
เรามีนัดหมายที่จะเจอกับท่านปนัดดาที่จะพูดถึงเรื่องเขื่อนปากมูล
ครับ ครับ
ครับ
เราก็เลยบรรจุว่าขอให้เชิญกรมน้ำมาเราจะพูดเรื่องดอนสะโฮงด้วยเพราะเนื่องจากว่าเราได้ยื่นเรื่องนี้ต่อท่านนายกไปแล้ว
อืม อืม ครับ
วันที่ 17 วันที่ 14 ที่จะถึงนี้จะมีการคุยกับทางรัฐบาลอีกทางหนึ่งครับ
ที่ไหนครับคุณกฤษกรครับ
ครับผม
14มกราคมนี้ที่ไหนครับ
ที่ทำเนียบรัฐบาลครับ
อ๋อครับครับ
ครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณกฤษกรครับคงได้ตามเรื่องนี้กันต่อไปนะครับ
ครับ
ครับผมขอบคุณมาก
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ฮะ
นั่นคือคุณกฤษกรศิลารักษ์นะครับแล้วก็ไปออกหลายช่องเลยนะฮะ
ครับ ครับ ฮะฮะ
ออกทีวีหลายช่องเหมือนกัน
ครับก็เป็นผู้ประสานงานสมัชชาคนจนกรณีเขื่อนปากมูลนะครับที่พยายามที่จะแสดงจุดยืนนะครับบอกว่า
ก็ ครับ อืม
คือไทยเราเนี่ยก็มีสิทธิ์ในการที่จะ
อืม
แสดงจุดยืนอาจจะเรียกว่าคัดค้านหรือไม่คัดค้านทักท้วงท้วงติงที่อาจจะมีผลต่อระบบนิเวศอาจจะมีผลต่อวิถีชีวิตผู้คนนะครับเพราะว่าอย่างกรณีที่เราเห็นชัดๆก็คือการสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงจากประเทศจีนเนี่ยบางโอกาสก็มีผลกระทบนะครับบางทีน้ำขึ้นน้ำลงไม่เป็นระบบธรรมชาติอันนี้ก็ทำให้ชาวบ้านเขาปรับตัวไม่ทันนะครับอันนี้เขาว่ากันมาอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ อืม
ปีใหม่นี้มาร่วมกันหยุดความสูญเสีย และเปลี่ยนให้เป็นความปลอดภัย ด้วยวินัยและน้ำใจของทุกคน
ปีใหม่นี้ขับรถดีๆนะครับ
อายุมากแล้วยังไม่รวย จะวางแผนเพื่อวันข้างหน้าอย่างไรดีหนอ ปรึกษา 081-955-3625 เห็นข่าวอุบัติเหตุแล้วใจหาย ถ้าเราเป็นอะไรไป ครอบครัวจะอยู่ยังไง ปรึกษา 081-955-3625 ป่วยบ่อยอย่างนี้ ชีวิตมีความเสี่ยง กลัวต้องจากไปกระทันหัน ทิ้งภาระให้คนข้างหลัง ปรึกษา 081-955-3625 ซื้อของที่มีประกันก็อุ่นใจ ชีวิตเราล่ะ จะมีอะไรประกันว่าเราและคนในครอบครัวจะอยู่ดีมีสุขตลอดไป ปรึกษา 081-955-3625 พ่อประสงค์จันจำปา สำนักงาน AIA ถนนเลี่ยงเมือง หลังบิ๊กซีอุบล ใกล้ๆสี่แยกดงอู่พึ่ง เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไปยูพาร์ค สุดยอดร้านอาหารเด็ดของเมืองอุบล มารวมอยู่ที่นี่ เช่น แซบซอย 9 บุฟเฟ่พลยางคำ ส้มตำถาด 2499 ชาบูอินดี้ ร้านเนื้อย่างเกาหลี อุ๋งอิง กุ๋งกิ๋ง ที่จอดรถสะดวกสบาย บรรยากาศร่มรื่น กินเสร็จมีที่ช้อปปิ้งได้ตามใจ ยูพาร์ค ถนนชยางกูล แยกวนารม เปิดบริการ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่ม เย็นนี้ไปกินที่ไหน ศูนย์รวมอาหารถูกใจ ร่มรื่น หลากหลาย ไป ยูพาร์ค 091 019 0019
โอ้โห ข้าวกะเพราหมูเนี่ยนะ ถ้าได้กินกับไข่ยางมะตูมอ่ะ อร่อยฟินเฟอร์เลย
รู้ได้ไง
เคล็ดลับความอร่อยค่ะ ไข่ยางมะตูมที่เซเว่นอีเลฟเว่นกับข้าวกะเพราหมู
ไปเซเว่นกัน
ลงตัวเลย ไข่ที่เซเว่นอีเลฟเว่นกินกับอะไรก็อร่อย